สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ซันดาฟาร์ม และพี่น้อง เอฟ ซี ซันดายาสัตว์ วันนี้ซันดาฟาร์มมีความรู้ข้างคอกนะครับ จะมานำเสนอพี่น้อง เอฟ ซี เกี่ยวกับเรื่อง ฝึกควายให้กินอาหารข้นนะครับ อาหารข้นซันดาฟาร์มก็จะเป็น อาหารวัวระยะให้นมลูกนะครับ ไม่ ไม่ได้ให้โปรตีนสูงนะพี่น้อง เอฟ ซี ครับ อ่า เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าโปรตีนเท่าไหร่นะครับ นะครับ โปรตีนก็ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ โปรตีน สิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็นยี่ห้อทั่วๆไปนะครับ ไม่ได้เน้นว่า จะต้องเป็นแบรนด์แพงหรือแบรนด์ แบรนด์ที่ดังๆนะฮะ เป็นอาหารวัวระยะให้นมลูกนะครับ เนี่ยนะครับ นี่ครับ สำหรับวัว ระยะให้นมลูกนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ครับ ส่วนการฝึกนั้นก็ ซันดาฟาร์มจะใช้วิธีการขังเดี่ยวนะครับ ขังเดี่ยว อย่างเช่นถ้าวัวควายควายเข้ามาใหม่วัวเข้ามาใหม่นะอันนี้รวมทั้งวัวด้วยนะครับ เข้ามาใหม่ก็จะใช้จะใช้ขังคอกแบบนี้นะครับ คอกแยก ถ้ามีลูกมาด้วยก็ฝึกทั้งลูกทั้งแม่เนี่ยอย่างเช่น แม่ บัวทองเนี่ยครับ แม่บัวทองกับลูกสาวชื่อน้องบัวเงิน มาวันแรกก็ กินอาหารไม่เป็นนะครับ กินอาหารไม่เป็นก็ ต้องเอามาฝึก วิธีการฝึกก็ เนี่ยครับขังเขาไว้คอกแยกอย่างนี้แล้วก็ให้กินฟาง เวลาฝึกกินอาหารต้องเน้นเป็นเวลากลางคืนนะครับ ตอนเย็นเย็นค่ำๆ ก่อนเขาจะเข้านอน อ่าวิธีการให้ไม่ได้ให้เยอะนะครับ ใส่ซันดาฟาร์มจะมี มีลังนะครับลังแบบนี้เอาใส่อาหารตักให้เขาหนึ่งกำมือหรือสองกำมือ วันแรกเขาก็จะแค่ดมๆนะครับ จะไม่กิน อ่าวันแรกก็จะไม่กิน เราก็ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ทิ้งไว้แค่หนึ่งชั่วโมง ถ้าเขาไม่กินเราก็ยกไปให้ตัวอื่นกิน ทำอย่างนี้นะครับ อยู่ประมาณสามวัน วันที่สองเขาก็จะเริ่มดมกินหน่อยๆนะวันที่สองก็จะเริ่มกินนิดๆหน่อยๆอ่า แม่นี้ พี่ฝึกอยู่กี่วัน
สาม
ไอ้ บัวทองเนี่ยนะ สามวันใช่ไหมลูก อ่าเนี่ยน้องพีเป็นคนฝึกให้กินนะครับ ฝึกอยู่สามวันวันที่สี่เรียบร้อยครับพี่น้อง วันที่สี่นี้ เริ่มกินสองกิโลอ่าวันที่สี่กินกิโลเดียว แล้ววันที่ห้าที่หกนี้น้องพีเพิ่มให้เป็นสองกิโล พอหลังจากนั้นมาก็ เนี่ยฮะพอเห็นอาหารพี่พี่ <laughs> ลอง นี่ครับพอเห็นกระสอบอาหารนะครับ นี่ทุกตัวเลยนะครับพอเห็นกระสอบอาหารก็หมายความว่าติด อาหารมากๆครับ ไปไป อย่าทรมานหัวใจวันนี้ไม่ได้กินตอนเช้า อ่า ก็จะมีอาการจะติดอาหารนะครับจะเริ่มชอบกิน ผิวเนื้อผิวตัวก็จะดี แต่ เทคนิคการให้นะครับส่วนตัวลูกก็เหมือนกันฝึกเหมือนกัน ส่วนลูกเกิดใหม่ที่คลอดใหม่ของซันดาฟาร์มก็จะฝึกให้กินตั้งแต่คลอดได้สิบวัน ก็โดยวิธีการใช้มือนะครับใช้มือขยำขยำขยำอาหารให้มีกลิ่นอาหารติดมือรสชาติอาหารติดมือแล้วก็ เอาทาที่ปากนะครับให้เขาเลียเขาเริ่มเลียเรื่อยๆก็ทีนี้ก็จะเริ่มกินอาหารได้นะครับกินอาหารเป็น หลังจากนั้นก็จะเริ่มเล็มหน่อยๆนะก็ยังไม่ได้บุกให้เยอะ แต่พอ บุกเขากินเป็นเราก็จะให้กินเรื่อยๆนะครับให้กินเรื่อยๆจนในที่สุดพอเขากินเก่งก็จะเสริมให้เรื่อยก็จนถึงตัวละสองกิโลนั่นแหละครับ อ่าตัวเล็กๆก็จะให้เรื่อยๆตั้งแต่โลนึง อ่าหรือว่าหนึ่งถ้วยหรือว่าหนึ่งหนึ่งกำมืออะไรอย่างเงี้ยครับก็ให้ฝึกฝึกให้กินเรื่อยๆจนในที่สุดก็เป็น อ่าตอนนี้เพิ่มโชคกำไรอะไรพวกนี้กินสองกิโลทั้งหมดนะครับ กินตัวละสองกิโลทั้งหมด รวมทั้งควายของจิระที่มาใหม่น้องดวงดีลูกของแม่พรรษาก็ อ่าพี่ตอนนี้ดวงดีกินกินเยอะไหม พี่ พี่ ตอนนี้ดวงดีกินเยอะไหม ไม่กินอาหารข้นเยอะไหม สองกิโลใช่ไหมอ๋อดวงดีก็เริ่มกินสองกิโลแล้วนะครับดวงดีก็อยู่ประมาณหกเดือนนึงอายุห้าหกเดือนนะครับก็เริ่มกินสองกิโลแล้ว เนี่ยครับก็วิธีการฝึกไม่ได้ยากอะไรนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ไม่ได้ยุ่งยากอะไร ขอให้เรา แยกเขาออกมาต่างหากนะครับแยกออกมาจากฝูงถ้าอยู่รวมๆกันแล้วมีตัวอื่นร่วมด้วยควายใหม่ๆจะกลัวฝูงนะครับก็จะไม่กล้ากินวิธีการฝึกถ้าพี่น้องไม่มีห้องนะพี่น้องไม่มีห้องอย่างของซันดาฟาร์ม พี่น้องก็ใช้วิธีการผูกเชือกก็ได้ครับให้เขาแยกอยู่ต่างหาก เขาก็จะกินอาหารเป็นนะครับก็จะได้ไม่ไม่ไม่เป็นปัญหา พี่น้องบางท่านก็กังวลนะครับ ควายเนี่ยเป็นสัตว์ที่กินยากนะฮะถ้าเขาไม่เคยกินอะไรฝึกให้เขากินใหม่ๆ เราต้องใช้ความพยายาม แต่อย่าตั้งอาหารนานทั้งวันทั้งคืนนะครับ อย่างนั้นเขาจะเบื่อเขาจะไม่กิน เราตั้งให้เขาดูแค่หนึ่งชั่วโมงเขาไม่กินเราก็ยกออก นะไม่เกินสามวันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ไม่เกินสามวันซันดาฟาร์มฝึกมานี้ไม่เกินสามวันสักตัวเดียวนะครับ แม่แม่พรรษาน้องวันดีเนี่ยของแอตติละนี่เข้ามาเนี่ยครับ ฝึกแค่ประมาณนั้นเองนะครับแค่ ไม่เกินสามวันทุกตัวเป็นเป็นควายที่ไม่เคยกินอาหารมาก่อนนะเป็นควายที่เขาเลี้ยงในทุ่ง ยกเว้นแม่เหมือนฝันนี้แม่เหมือนฝันนี้มาถึงก็กินอาหารเป็นเลย น่าจะ เคยฝึกกินอาหารมาก่อนแล้วนะครับ และย้ำนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ฝึกอาหารยี่ห้อไหนก็ให้กินยี่ห้อนั้น อย่าเปลี่ยนอาหารบ่อยๆนะครับการเปลี่ยนอาหารบ่อยๆจะทำให้ควายไม่กินอาหารนะครับ นะวัวก็เช่นกันนะครับวัวก็ฝึกเหมือนๆกันแบบนี้ นะขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ลองเอาความรู้ข้างคอกที่ซันดาฟาร์มบอก ลองเอาไปทำดูนะครับแล้วพี่น้องจะไม่ต้องเครียดเรื่องควายไม่กินอาหารเนาะ ของซันดาฟาร์มนี่กินเก่งทุกตัวนะครับเห็นอาหารนี่ตาลุกตาเหลือกหมดนะพี่น้องเห็นไหมครับเนี่ย เห็นคนเลี้ยงเดินผ่านนี่เขาก็นึกว่า กูได้กินแน่แล้วนะเห็นน้องพีไม่ได้เลยนะครับเห็นน้องพีนี่ก็ จะต้อง ชะเง้อชะแงเดินมองตามน้องพีนะนึกว่าจะได้กินอาหาร นะแต่ตอนเช้านี่เราจะให้แต่วัวกินนะครับควายไม่ได้กินควายจะกินมื้อเดียวตอนเย็น ตัวละสองกิโลทั้งหมดนะครับยกเว้น ควายที่ให้นมลูก ใหม่ๆอยู่นะครับแต่ถ้าให้ หกเจ็ด เดือนแล้วก็จะลดแล้วครับพอถึงเดือนที่หกก็เริ่มลดอาหารพอเดือนที่เจ็ดก็ลดเหลือสองกิโลเท่าเดิม เนาะครับ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ไว้นะครับเผื่อท่านใดมีความกังวลเรื่องการ ให้อาหารเนาะครับวันนี้ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ